ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เริ่มต้นที่กรุงเยรูซาเล็ม และปรารถนาให้คนยิวนั้นรับข่าวประเสริฐแต่เมื่อคนยิวปฏิเสธ พระเจ้าพระองค์จึงใช้บรรดาคนของพระองค์ให้ออกไปเพื่อนำข่าวประเสริฐไปยังคนต่างชาติ วันนี้กิจการบทที่10 11 12ที่เราอ่านกันนั้นครับ ข่าวประเสริฐใส่เกียร์5มุ่งหน้าสู่คนต่างชาติอย่างเต็มขนาดเลยทีเดียว เราจะเห็นเรื่องราว ของข่าวประเสริฐที่ไปยังคนต่างชาติเราเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ คือ คนต่างชาติได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ สิ่งล้ำค่าที่สุดที่คนยิวเมิน แต่สิ่งนั้นกำลังไปหาคนต่างชาติครับท่านที่รักครับ วันนี้ครับในพระธรรมกิจการที่เราอ่าน10 11 12นะครับ ผม Thanon Sophonwisan จะสรุปให้พี่น้องฟังนะครับใน โครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบเป็น1ปีครับเรื่องราวข่าวประเสริฐที่ไปคนต่างชาตินั้นเป็นอย่างไรเราไปดูด้วยกันครับ ในบทที่10ครับเรากลับมาที่งานรับใช้ของเปโตร ในบทนี้เราจะเห็นว่าข่าวประเสริฐกำลังไปหาคนต่างชาติโดยที่คุณหมอลูกาได้แนะนำชายคนหนึ่งให้เรารู้จักตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ8คือโคเนเลียสครับโคเนเลียสคนนี้เป็นนายร้อยอยู่กองทหารอิตาเลียนกองทหารอิตาเลียนคืออะไรครับเป็นกองทหารพิเศษครับที่เป็นคนอิตาเลียนที่มีความจงรักภักดีต่อโรม และกองทหารนี้นะครับจะถูกเข้าไปประจำการเฉพาะแคว้นหรือเมืองที่มีแนวโน้มที่จะกบฏ ยูเดียเหมือนกันครับ ยูเดียเยรูซาเล็มเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มที่จะกบฏต่อโรมดังนั้นกองทหารนี้จึงประจำอยู่ที่ซีซาริยาซีซาริยาเป็นเมืองที่ห่างจากเมืองชายฝั่งยัฟฟานะครับประมาณ45กิโลเฮโรดมหาราชตั้งชื่อเมืองซีซาริยาเพื่อเป็นเกียรติแก่ซีซ่านะครับ ดังนั้น ในเมืองนี้จะเต็มไปด้วยพวกกรีกพวกโรมันนะครับแล้วก็พวกทหาร และไม่ค่อยมีคนยิวอยู่เท่าไหร่ครับ ดังนั้นคนที่อยู่ในเมืองนี้กับคนยิวที่มีความเคร่งครัดในธรรมเนียมเนี่ยในพระบัญญัติพระเจ้าจึงสวนทางกันครับเรียกว่าเป็นปรปักษ์กันก็ได้ คนยิวจึงไม่ค่อยชอบคนกรีกคนโรมันในเมืองซีซาริยาและคนกรีกคนโรมันในซีซาริยาก็ไม่ค่อยชอบคนยิวเท่าไหร่นี่เป็นพื้นฐานครับแต่ ชายคนนี้มีความแปลกนิดหนึ่ง โคเนอัสครับเป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นคนที่ดำเนินชีวิตทางพระเจ้าเรียกว่าเข้ารีตจารีตยิวก็ได้เชื่อในพระเจ้าพระยาเวห์ นะครับ โคเนอัสคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นคนที่นมัสการพระเจ้าด้วย ไม่เพียงแต่ตัวเขาเท่านั้นนะครับหมายถึงครอบครัวและคนรับใช้ของเขาด้วย เขาเป็นคนที่มีใจกว้างขวาง ให้ทานมากมายแก่ประชาชนชอบช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบช่วยเหลือคนยิวครับท่านมีความเมตตาความสงสารนะ และสำคัญที่สุดตัวท่าน อธิษฐานต่อพระเจ้าเป็นประจำครับ ในข้อ3ข้อ4เราเห็นว่า เวลาบ่าย3โมงนะครับในพระคัมภีร์บันทึกว่าฮะ ในเวลาบ่าย3โมงครับ สำคัญยังไงครับ บ่าย3โมงเนี่ยเป็นชั่วโมงที่9เป็นช่วงเวลาที่คนยิวนะครับกำหนดไว้สำหรับการอธิษฐานครับ แสดงว่าโคเนลิอัสเป็นไงโอ้มีความเคร่งครัดมากครับในการเข้าเฝ้าพระเจ้า และเมื่อท่านปลีกตัวไปอธิษฐานกับพระเจ้าพระคัมภีร์บันทึกว่า ทูตสวรรค์ของพระเจ้านะครับได้มาปรากฏ แล้วบอกกับโคเนลิอัสว่าให้ส่งคนนะครับไปที่เมืองยัฟฟา และจะพบกับซีโมนเปโตรอยู่ที่บ้านของช่างฟอกหนังนะ เราเห็นความ ผิดปกติสัก2เรื่องครับ เปโตรไปอยู่ที่บ้านช่างฟอกหนังก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติมากเพราะว่าปกติแล้วคนยิวจะไม่อยู่นะครับไม่ทำอาชีพฟอกหนังนะครับเพราะถือว่าสิ่งนั้นเป็นมลทินนะแต่เปโตรไปอยู่ที่นั่น ครับ พระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง และสำคัญที่สุดโคเนลิอัสคนนี้ ทำไมพระเจ้าจึงสื่อสารกับคนต่างชาติ เราเห็นแล้วว่าโคเนลิอัสเป็นคนที่อธิษฐานเป็นประจำครับมีความเคร่งครัดในการอธิษฐาน ไม่แปลกครับเมื่อเขาสนทนากับพระเจ้า คุยกับพระเจ้า ไม่แปลกที่พระเจ้าคุยกับเขาครับ เราเห็นว่าโคเนลิอัสนั้นมีความเป็นพิเศษชีวิตมีการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอชีวิตเดิมอยู่ในทางพระเจ้ามีหัวใจเอื้อเฟื้อมีความรักความเมตตาสงสารเหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เกิดขึ้นกับประชากรของพระองค์ หลังจากที่คนรับใช้ไปหาเปโตรที่เมืองยัฟฟา ใกล้จะถึงแล้วครับเวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงวันเปโตรบอกถึงเวลาเที่ยงแล้วก็ขึ้นไปอธิษฐานบนดาดฟ้าครับดาดฟ้าเป็นดาดฟ้าเรียบครับแล้วก็มี เหมือนกับผ้าบังแดดนะฮะ อยู่บนดาดฟ้าขณะที่เปโตรกำลังเคลิ้มเข้าภวังค์ไม่ว่าจะเป็นลมหรือหลับก็ ไม่ทราบนะครับ ในภวังค์นั้นนะครับก็เห็นนิมิตครับเป็นผ้าผืนใหญ่นะครับคลุมมาจากสี่มุมโลกในผ้านั้นก็มีสัตว์นะ สัตว์เลื้อยคลานสัตว์สี่ขา นกมีปีกนกในอากาศนะครับอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วก็มีพระสุรเสียงบอกว่าเปโตร จงลุกขึ้นฆ่ากิน เปโตรบอกไม่ได้พระองค์เจ้าข้าสัตว์เหล่านี้สกปรกเป็นมลทินเป็นสัตว์ไม่สะอาดข้าพระองค์ไม่เคยกิน และทำยังไงครับ มีพระสุรเสียงมาครั้งที่สองอีกบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าชำระแล้ว เจ้าอย่าว่าเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์เลยแล้วก็ปรากฏขึ้น3ครั้งนะครับแล้วก็หายไป เปโตรพอออกจากนิมิตนั้นก็สงสัยมากว่านิมิตที่พระเจ้าให้นั้นมันคืออะไรจนกระทั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเปโตรบอกว่านี่แน่ มีชาย3คนมาหาเจ้าลงไปหาเขาสินะครับปรากฏว่าลงมาก็พบกับคนรับใช้ของโคเนลิอัสครับ คนรับใช้นั้นก็เชิญเปโตรไปที่เมืองซีซาริยาครับ เปโตรก็ไปพร้อมกับ 2-3 คนนะครับคน ใกล้ตัวนะครับก็ติดตามเปโตรไปด้วย นะฮะพอไปถึงที่เมืองซีซาริยา โครเนลิอัสเห็นเปโตรปุ๊บนะครับรีบเข้าไปกอดรีบเข้าไปกราบที่แทบเท้าของเปโตรเลยเปโตรก็รีบบอกโอ้ย ลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นเถิดข้าพเจ้าก็เป็นเพียงแค่มนุษย์เหมือนท่านนั่นแหละ นะครับขณะที่เปโตรสนทนากันอยู่นั้นนะครับ โครเนลิอัสก็ พาใครฮะพาญาติพี่น้องมานะ ซึ่งจริงๆแล้วธรรมเนียมการที่คนยิวจะไปหาคนต่างชาติเนี่ยมีบัญญัติห้ามไว้นะครับไม่ให้ไปหาคนต่างชาติ แต่สิ่งที่เปโตรเห็นบนดาดฟ้านั้น สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์สิ่งที่ไม่เป็นมลทินไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าให้เปโตรลุกขึ้นกินหมูลุกขึ้นกินค้างคาวนะกินสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่ครับ พระเจ้ากำลังบอกว่า สิ่งที่เป็นมลทินคือคนต่างชาติที่มองว่าเป็นมลทินหรือเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคนยิวนั้นนะ บัดนี้พระเจ้าทรงชำระแล้ว นะครับพระเจ้าทรงชำระแล้วถือว่าไม่ใช่สิ่งต้องห้ามแล้ว นะครับพอเปโตรมาถึงซีซาริยาเนี่ยนะครับ แล้วบอกว่าคนยิวจะมาหาคนต่างชาติก็ไม่ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกัน นะฮะ เพราะถือว่าคนต่างชาติเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ครับ ดังนั้นครับเปโตรเริ่มจะเก็ตแล้วครับในสิ่งที่พระเจ้า ทรงให้นิมิตเขาครับ หลังจากนั้นครับเปโตรก็ไปที่บ้านแล้วก็ เทศนาฮะ ปรากฏว่ามี เทศนาข่าวประเสริฐนะครับเล่าเรื่องตั้งแต่ยอห์นมาเลยครับจนถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับสิ้นพระชนม์บนกางเขนการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ ครับ หลังจากนั้นครับบรรดาคนที่ฟังคำเทศนา คนต่างชาตินะครับญาติพี่น้องของโคเนอัสได้ยินแล้วครับ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ และบัดนั้นครับ เราเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากที่สุดคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สถิตกับคนที่ฟังพระวจนะนั้นครับ เหมือนกับบนห้องชั้นบนเลยฮะ สิ่งสำคัญก็คือคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆ พระคัมภีร์บันทึกว่าเขาพูดภาษาต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่แปลกประหลาดและในภาษาต่างๆนั้นทำอะไรครับเขาพูดเรื่องอะไรจำได้ไหม ยกย่องและสรรเสริญพระเจ้าครับ แล้ว สำคัญที่สุดก็คือว่าเราเห็นว่าพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาอยู่กับผู้เชื่อก่อนที่ผู้เชื่อนั้นจะรับบัพติศมาด้วยซ้ำใช่ไหมครับเราเห็นว่าคนเหล่านั้น รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ เปโตรจึงสั่งให้เขาทั้งหลายนั้นรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ด้วยเหมือนกันและเปโตรก็อยู่กับเขาที่นั่นอีกระยะหนึ่งนี่แหละครับเราเห็นแล้วว่าการแสดงหมายสำคัญของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มาที่คนต่างชาติเริ่มต้นจากใครครับเริ่มต้นจากสมาเรียใช่ไหมครับ จากสมาเรีย แล้วก็ไปขันทีชาวเอธิโอเปีย ตอนนี้มุ่งหน้ามาที่กรุงโรมอย่างเต็มขนาดเลย คนยิวนะครับ นำข่าวประเสริฐแห่งความรอดนั้นมายังคนต่างชาติ มาที่ซีซาริยามาที่คนกรีกคนโรมครับ ในบทที่11ครับ มีเหตุการณ์3เหตุการณ์ด้วยกันเหตุการณ์แรกครับ เปโตร กลับไปที่คริสตจักรที่กรุงเยรูซาเล็มครับ ในเวลานั้นบรรดาพวกอัครทูตพี่น้องที่อยู่ในแคว้นยูเดียนะครับต่างได้ยินว่าคนต่างชาติ ต้อนรับพระวจนะของพระเจ้าด้วยตกใจนะครับตื่นเต้นตึงตะลึงและ ตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เปโตรไปนั่งกินข้าวกับ คนที่ไม่ใช่คนยิวคือพวกที่ไม่เข้าสุนัต อย่างที่บท ที่10นะครับบอกว่าการที่คนยิวจะไปหาคนต่างชาตินั้น ก็ไม่มีใครทำนะครับคือผิดธรรมบัญญัติ แล้วพวกเขาตกใจมากคือเขานอกจากไม่ ไปหาคนต่างชาติ แล้วนะครับยังไปรับประทานอาหารกับพวกเขาด้วย นี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับ แปลกใจ นะครับข้างในก็ไม่พอใจ เพราะว่าเขาต้องการให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าข่าวประเสริฐของพระเมสสิยานั้นไปหาใครครับไปหาคนยิวด้วยกัน แต่เมื่อพระเจ้านำเปโตรไปหาคนต่างชาติเปโตรก็ขืนไม่ได้ครับจึงเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในบทที่10ให้กับพวกพี่น้องที่กรุงเยรูซาเล็มฟังครับ นะ และก็เปโตรบอกว่า เวลานั้นข้าพเจ้าระลึกนึกถึงพระวจนะพระเจ้าที่ตรัสไว้ว่ายอห์น ให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่พวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เวลานั้นแหละข้าพเจ้าเห็นว่าคนต่างชาติได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครเล่าจะขัดขวางได้ นะ พอคนทั้งปวงพอพูดอย่างนี้แล้วนะครับคนทั้งปวงที่ฟังเปโตรนะพี่น้องที่เยรูซาเล็มก็โอ้โหนิ่งเลยครับอึ้งฮะไม่คิดว่าสิ่งนี้พระเจ้าจะทำแก่คนต่างชาติจึงสรรเสริญพระเจ้านะครับแล้วก็ สรรเสริญที่พระเจ้าทรงให้คนต่างชาติกลับใจใหม่และมีชีวิตรอดด้วยนะครับ หลังจากนั้นฮะ เรื่องราวข่าวประเสริฐ จาก การ ตายของสเตเฟนนะครับ พอการตายของสเตเฟนเกิดขึ้นมีการกดขี่ข่มเหงครับ คนคริสเตียนที่เป็นยิวอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนั้นก็กระจัดกระจายไปครับไปที่ไหนบ้างครับไปฟินิเซียไปไซปรัสไปอันทิโอกฮะ แล้วไปหาใครไปหาคนยิวเหมือนกัน แต่ว่ามีบางคนครับ เอาข่าวประเสริฐนี่นะฮะ ไปหาคนชาวเกาะครับ ไปหาคนไซปรัสคนไซรีนฮะ แล้วก็ไปหาคนอันทิโอก คนเหล่านี้เป็นคนต่างชาติ นะ ปรากฏว่าพอเล่าเรื่องราวข่าวประเสริฐนี้ให้กับพวกกรีกฮะ โอ้ยพวกกรีกต้อนรับข่าวประเสริฐดีมากเลย พระหัตถ์ของพระเจ้า พระองค์ทรงรองรับข่าวประเสริฐของพระองค์พระองค์ทรงทำกิจของพระองค์นะครับโดยพระวิญญาณทำให้คนจำนวนมากกลับมาหาพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ปรากฏว่าข่าวก็แพร่มายังที่ กรุงเยรูซาเล็มครับ จึงส่งนะครับแก้วตาดวงใจไปฮะ <laughs> คนที่เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครครับบารนาบัสครับ ส่งบารนาบัสไปที่อันทิโอกครับไปทำไมครับไปช่วยงานนะ พอรู้ข่าวว่ามีคนเชื่อมากโอ้ให้บารนาบัสไปช่วยหนุนน้ำใจไปช่วยดูแลไปช่วยเลี้ยงดู พอไปถึงนั้นบารนาบัสเห็นกับตาตัวเองครับว่า คนต่างชาติคนกรีกมาเชื่อพระเจ้าเห็นพระคุณพระเจ้าก็ยินดีฮะ เวลานั้น บารนาบัสจึงไปหาซาโลครับอยู่ที่เมืองทาซัสครับ แล้วก็พาซาโลนะกลับมาที่อันทิโอกเพื่อมาดูแลผู้เชื่อที่เป็นคนต่างชาติที่เป็นจำนวนมากเลยที่อันทิโอก นะครับอยู่ที่นั่นตลอดปีเลยฮะ1 ปีสั่งสอนคนจำนวนมาก นะแล้วที่อันทิโอกเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นที่แรกที่สาวกของพระเยซูคริสต์ถูกเรียกว่าคริสเตียนครับ แล้วเหตุการณ์ที่3ครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดกันดารอาหารครับ ที่กรุงเยรูซาเล็มนะ ปรากฏว่า พี่น้องที่อันทิโอกนะครับ นำโดยบารนาบัส นะลูกแห่งการหนุนน้ำใจก็เอาทรัพย์สินเงินทองเรี่ยรายกันมาครับ ช่วยกัน ให้พี่น้องที่เยรูซาเล็มที่แคว้นยูเดียครับ เพื่อบรรเทาทุกข์เหตุแห่งการ กันดารอาหารนะครับที่เกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับนี่คือ3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบทที่11ครับ ในบทที่12ครับเราจะเห็นประวัติศาสตร์คริสตจักรในยุคแรกที่ให้ความสำคัญที่พวกเขาจดจ่อต่อการอธิษฐานและเห็นการช่วยเหลือของพระเจ้าเห็นการแทรกแซงของพระองค์ นั่นแหละครับเริ่มต้นครับ กษัตริย์เฮโรดเป็นไม่ใช่เฮโรดมหาราชเป็นเฮโรดอากิปปาที่1ที่เหยียดมือออกข่มเหงคนยิวเพราะเนื่องจากต้องการเอาใจโรม ด้วยการทำให้คนยิวนะฮะว่านอนสอนง่ายอยู่ในการปกครองที่ดี จะทำยังไงคนยิวอยู่ภายในการปกครองดีก็เอาใจยิวสิครับสร้างมหรสพสร้างสนามกีฬา และไม่เพียงเท่านั้นครับก็คอยข่มเหงคริสตจักร พอข่มเหงคริสตจักรปุ๊บเนี่ยนะครับก็ส่งผลดีกับตัวเขา ทำไมฮะคะแนนนิยมก็เพิ่มขึ้นครับคนยิวก็รับความนิยม หลังจากนั้นครับเขาก็จัดการฆ่ายากอบพี่ชายของยอนฮะ เนี่ยยอนยากอบนะลูกฟ้าร้องนั่นแหละครับ พอยากอบตาย นะครับปรากฏว่าคนยิวนะครับก็เริ่มมีความนิยมในตัวของเฮโรดคนนี้เป็นอย่างมากเลย และในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเทศกาลปัสกา การข่มเหงคริสเตียนเกิดขึ้น เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเกิดการจับกุมเปโตร เฮโรดจับกุมเปโตรไปที่คุกครับ และเวลานั้นฮะ ถ้าให้หมดเทศกาลปัสกาแล้ว เขาจะเอาเปโตรคาดว่าจะเอาเปโตรมาประหารนะ ในคืนนั้นครับคืนที่ จะหมด วันปัสกาแล้วนะครับ คริสตจักรก็อธิษฐานเผื่อเปโตรไม่หยุดเลยฮะอธิษฐานแบบไม่ยอมหยุดเลย นะครับอธิษฐานต่อเนื่องอธิษฐานลูกโซ่อธิษฐานอย่างร้อนรน อธิษฐานเหมือนกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังเนี่ยนะครับมันจะเป็นไปไม่ได้วิงวอนกับพระเจ้าขอให้ประตูนี้มันเปิดออกคริสตจักรคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า ทั้งวันทั้งคืนนะครับ และปรากฏว่าพระเจ้าพระองค์ทรงแทรกแซงพระองค์ทรงให้ทูตสวรรค์ของพระองค์นะครับ ไปช่วยเปโตร ไปช่วยเปโตรออกเปโตรในเวลานั้นนะครับเห็นทูตสวรรค์มาปรากฏครับแสงส่องสว่างในคุกเลยฮะ แล้วบอกเปโตรลุกขึ้นเร็วนะครับ เปโตรก็บอกว่านะ ก็ลุกขึ้นตามไปนะครับ ทูตสวรรค์สั่งให้คาดเอวสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตามแล้วก็วิ่งตามไป พอออกมาแล้วนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าโอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ความฝันนะมันเป็นเรื่องจริงพระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาช่วยเขาจริงๆ ครับ เขาก็โอ้โหขอบคุณพระเจ้าจากนั้นครับ เปโตรก็กลับไปที่บ้าน ของ มารดาของยอนครับแม่ของมาระโกล่ะฮะ ที่นั่นครับพี่น้องกำลังประชุมอธิษฐานกันอย่างโหขมักเขม้นเลยครับอย่างเคร่งเครียดอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อให้พระเจ้าช่วยเปโตรนะครับ โรดาคนรับใช้มาเปิดประตูเห็นเปโตรก็ตกใจครับโอ้ดีใจรีบไปบอกคนข้างในคนข้างในก็ไม่เชื่อครับจนคนข้างในต้องออกมาดูกันเองครับเปโตรบอก อย่าเสียงดังเราเองมาแล้วพระเจ้าช่วยเขาแล้วแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับพี่น้องที่ได้ฟัง พี่น้องที่รักครับเราเห็นว่า พระเจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือประชากรของพระองค์จริงๆเมื่อเรารับใช้พระเจ้าพี่น้องที่รักครับพระเจ้าจะทรงดูแลเราพระองค์จะทรงช่วยเราและการอธิษฐานนะครับนี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยคริสตจักรของพระเจ้าต้องให้ความสำคัญกับการอธิษฐานในงานของพระเจ้าในงานพันธกิจข่าวประเสริฐจะขาดการอธิษฐานไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ทุกเช้านะครับคริสตจักรสามัญภาคกลางเราอธิษฐานเป็นประจำวันนี้เรากำลังเข้า500วันแล้วครับ400เข้า500วันแล้วขอพระเจ้าเมตตาเราจะ อธิษฐานแบบนี้ตลอดไปจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาน้องครับหลังจากนั้นฮะ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเฮโรดมีปัญหากับเมืองไทระไซดอนเมืองไทระไซดอนเนี่ยเป็นเมืองท่าใช่ไหมครับ มีปัญหากันเรื่อง ปิดนะฮะไม่ยอมให้เสบียงหรืออาหารเนี่ยเข้าไปที่เมืองหลวง ดังนั้น หลังจากนั้นครับเฮโรดก็ไม่พอใจสุดท้ายที่สุดครับ คนเมืองไทระไซดอนก็ต้องมางอนง้อเฮโรดครับ จากนั้นครับ วันหนึ่งครับเฮโรดก็ต้องการที่จะกล่าวสุนทรพจน์ทางการเมือง <laughs> ปรากฏว่าทุกคนที่มาอยู่ ต่อหน้าการ ฟังคำประกาศของเฮโรดเนี่ย ก็มีเสียงจากสวรรค์ครับมีเสียงจากฟ้ามาบอกว่า เสียงนี้ไม่ใช่เสียงจากมนุษย์นะครับทุกคนได้ยิน ปรากฏว่า ทูตสวรรค์ของพระเจ้าทำให้เฮโรดเกิดโรคร้ายครับ หนอนกัดกินตัวท่านจนถึงความตายนะครับซึ่งรายละเอียดนะครับของการตายของเฮโรดเนี่ย โยเซฟัสนะครับนักประวัติศาสตร์ของยิวที่รับการยอมรับและมีชื่อเสียงอย่างมากบันทึกของการตายเฮโรดด้วยอย่างมากเพราะเขาบอกว่าตอนที่เฮโรดจะตายตอนที่กำลังพูดนะสุนทรพจน์เนี่ยนะฮะเขาใส่ชุดเนี่ยเหมือนกับ มีเป็นโลหะนะครับแวววาว คน ประชาชนนะครับก็เห็นคิดว่าโอ้โหเฮโรดเป็นเทพเจ้านะครับ ด้วยความที่เฮโรดคิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าเป็นพระเจ้าเอง ความเย่อหยิ่งพองทะนงตัวแบบนั้นและความบาปต่างๆที่เข่นฆ่าข่มเหงประชากรของพระเจ้า นะครับพระพิโรธของพระเจ้าก็พุ่งถึงที่สุดแล้วก็พระองค์ก็ทรงประหารเขาครับและ โจเซฟัสยังพูดอีกว่าเฮโรดไม่ได้ตายทันทีนะครับเขาทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ถึง5วันจนกว่าจะเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็แพร่ออกไปครับ บานาบัสกับเปาโลนะครับก็ไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็กลับมาที่อันทิโอก ข่าวประเสริฐก็แพร่กระจายไปนะครับก็พี่น้อง คริสเตียนก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับน้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับพันธกิจของพระเจ้าที่กำลังไปยังคนต่างชาติในพระธรรมกิจการบทที่10 11 12ครับและวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ